สวัสดีครับพี่เพื่อครับ สวัสดีทุกท่าน ท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง คนเก่าคนใหม่คือเก่านั่นแหละ มาแล้วครับวันนี้มาล่าครับ มาที่เดิมนะ ที่คลิปก่อนหน้านู้นคือ บ่อ200 ไร่ บางน้ำเปรี้ยวพงอากาศ จังหวัดฉะเชิงเทรา คันละ75 บาทปลาออกฟรีครับ วันนี้บ่ได้มาคนเดียวครับมาวัดพลัง เขาในพานใหญ่เมืองนอเซ็นในพันหัว
สวัสดีครับผม คือเก่าพี่น้องมื้อนี้เขาว่ามันของใหญ่มันขึ้นดีเขาว่าอยากเลยอยากมาลองน้ำเพิ่นนะ
มาหมองเก่าแล้วครับหมายต่อ คลิปก่อนนู้นเราลงอยู่ฝั่งนู้นนั่น อันนี้ขยับมานี่ครับนี่หมายต่อ
มื้อนี้สิมางัดตอหรือสิมางัดหยังบ่ฮู้กันละมื้อนี้
มายามขี่เก้าอันละ ยังเป็นยังไง จะหมานหรือไม่หมาน รุ่นกันไปครับ พาในหัวมาวัดพลังกันหน่อย ก่อนหน้านั้นก็ นายพรานน้องน้ำคุณ อย่างที่เห็น บ่เบิงมือนี้ครับรอบนี้ไม่รู้ว่าใครจะหมัน นับแต้มกันเลยทีเดียว ลงเป็นไปเรียบร้อยแล้วครับ นี่ก็ประมาณ 7-8 โมงกำลังดี บรรยากาศนัวๆครับปุ่น โอ้เหล่านายพรานเหล่าพีเพอร์เพียบเต็มอยู่ขอบอ
มันดีที่ว่าเอาปลาออกบ่อ่านเนาะ
บ่อใหญ่มากเลยเด้นี่ทำไปเล่นไป ใครบอกว่าตกปลาบ่อกินหมูหมูอย่าเลยอย่ามาคิดอย่างนั้นนะ บ่อมันใหญ่ครับ บ่หมูบันไดก็แล้วกันล่ะผมว่านะ เอาครับรุ่นมึงมือนี่จะได้จักหาง รุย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 กันแหละ เฮ้ยอูกังเกาตะวัดลุยใส่บูแท้กับตอนนี่แหละนี่ทั้งที่เป็นยังไง
เกียร์ทางมาได้แล่นไปเลย
ไม่มีวงไม่มีหวานนะครับงานนี้งัดอย่างเดียวคันเขานี่ ยามเก่าส่งสิบมาแล้วครับพี่เพอ หนิ่งเหลือเกินโว้ย ยังเหมือนเดิมเลยนี่เปลี่ยนเหยื่อมาแล้ว2 รอบ3 รอบแล้วนิ่ง ยังนิ่งอยู่ครับ
มันยังแห้งเกินไปแล้ว
ช่วงเช้ามันนิ่งๆเนาะแสดงว่าปลาช่วงเช้าไม่กินเลยอาจจะกินบ่ายๆไม่ก็เย็นไปเลย
มากันมา
งัดภูเขา งัดภูเขางัดภูเขา
เอาเลยพี่น้องหมดนี้
งัดภูเขางัดภูเขา
เอาเลยพี่น้องเอาเลยพี่น้อง ติดต่อบ่ โอ้
เดี๋ยวปล่อยให้ออกก็ได้
ยังอยู่บ่
โอ้ยมากเลย
งัดเลย ยังอยู่บ่
ปลาบ่ จังหวะอยู่
ยังอยู่ด้วยนี่
โอ้ยเขาตัวครับที่ผม เดี๋ยวผมจะลองปล่อยมันนั่นออกเด้อ ที่เป็นได้ ปลายังอยู่บ่ โอ้ยกดครับกดปุ๊บลากเขาตัวเลยวะ ลองย้อนซ้ายบ่ สุดๆเลย
เป็นยังไงใส่ไปสร้างได้นี่
ฮะ
ใส่ไปสร้างได้เลย
โอ้ย โอ้ย มาสุดละ
ฮะ นี่
รู้มันขาด ขาดแล้ว
ขาด ตอมันคม
ตอหรือหินมูนี่ เอาครับ
โอ้ยมึง
เรียบร้อยแล้วละจะมันตอเป็นหินไม่รู้ มันกดแล้วลากเข้าเมื่อกี้นี่โอเค เดี๋ยวลงเบ็ดใหม่มา
โอเคครับ
ลุยกันยก มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
บ่อน้ำหมักพี่น้องเอ้ยแดดมันได้กระซูยังวะ
ใส่หางมัดโดนสิเนาะ
เคลียร์พอทำแล้วมีปฏิ
โอ้ยพอละคอนแดด บ่โดนโดนแน่นอนดูแล้ว
เอาเลยครับผม หันมากันมา โอ้โหน้ำกระจายเลยพี่น้อง เข้ามาเข้ามา ปันคูปตาเข้ามาปันคูปตาเข้ามา เป็นไหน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 
อยากขั้นระเบิดอยากขั้นระเบิด
ขันโกงขนาดพี่น้องเอ้ย
อยากขั้นระเบิดครับ ก็บอกตัวมัน
มาแล้วครับมาแล้วครับ
อยู่แล้วอยู่แล้ว อยู่แล้วอยู่แล้ว
เจ็บซ้ายบนนี่ มาแล้วครับมาแล้วครับ
ผมลุยน้ำนะครับตากล้องงั้น
มา เดี๋ยวเข้ามาเดี๋ยวเข้ามา โอ้ย มันขาผักบุ้งเว้ย เห็นปะ เดี๋ยวไป เรียบร้อยเลยพี่น้อง เรียบร้อยเรียบร้อย
โอ้ใส่สวย ใส่ประมาณ4นะ
ใส่งามๆเป็นไหน
พอได้ตื่นเต้นจังน้อยครับ
<laughs>
มาช่วงประมาณสัก 3-4 โมงแลง เนาะเดี๋ยว เอาเบ็ดออกก่อนอันตรายเดี๋ยวจะ
โอเคครับ
ถ่ายรูปให้ดูสวยๆ เอาแล้วครับพี่เพื่อครับ ถึงเวลาอำลาพาจากแล้วครับ แต่เวลาอวยแล้วเก็บของแล้วทยอยเก็บของแล้ว มาเยือนขี่เก่าครับมายามขี่เก่ากะคือเก่านั่นแหละ ชนะ1 แต้มคือเก่า นายพรานหัวเพิ่นกั พอสำนันล่ะฝีมือเพิ่นนายพรานไปขี่กลางเนาะก็ให้เพิ่นไปกินไปขี่กลางไปนั่นแหละครับ
โอ้ยออมมือให้ซื้อดอกออมมือให้ซื้อ
ผลสรุปก็ ชนะ 1-0 ครับ ส่งงานเบิ่งงานกับตัวเก่านั่นแหละตัวนี้ละอู้ใหญ่ครับ ไซส์ก็น่าจะประมาณ4 โลได้อยู่มั้งไซส์ ครับ
แกมันมาแกมันมา
นอนอยู่ในก็สั่งคูรู้อยู่ ในเวลาอวยแล้วครับเก็บของแล้ว เรานายพรานเราพี่เพื่อก็ยัง เต็มบ่อยนะ แต่ก็ทยอยเก็บของกันเรื่อยๆ นี่ครับ2 ดอกถ่ายรอลุ่นบ่กินจักเทื่ออยู่นี่ <laughs> เอาครับผมเก็บของกัน คลิปนี้ก็คือเห็นนั่นแหละครับ ชนะ 1-0 ไม่รู้ว่าจะมาแก้มือกันอีกตอนไหน จะมาแก้มือหรือเปล่าหรือจะไปที่ใหม่หรือจะมาแก้มือก็ยังไม่รู้ ทั้งนายพรานนู่นแหละ ไอ้น้องน้ำคุณ ทั้งนายพรานเมืองนอเซมนี่แหละ
เดี๋ยวพานายพรานเมืองลำพูนมา แก่กัน
อาจจะมีการมาวัดพลังกันอยู่นะ3 นายพรานบูกัน อาจจะมีสคริปต์อยู่ เอาละครับเก็บของกันแป๊บนึง
เก็บของก่อน
ไซส์ประมาณ4 โลได้อยู่นั่นตัวนี้ใจมากคุณนะ
โอ้ มันบ่หน่อยได้นี่
ตัวใหญ่เลยละ
บ่หน่อยเลย
โอ้โห เอา เห็นละจับขึ้นมึงละนายพราน
ไหน จับที่ไหน ให้เพิ่นเบิ่งบ่
เออ
โอ้ยมันให้ ไอ้หยังเลย
พ้นแล้วครับพ้นแล้วพ้นแล้วพ้นแล้ว โอ้โห สุดสุดสุดเทียบกับขานายพรานตัวเบลอเลยเด่น
เทียมคนน้ำที่
เอาครับ ประมาณนี้แหละครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม คลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีครับพี่เพอ สวัสดีครับนายพราน
สวัสดีครับผม
บ๊ายบายครับ